น้ำกระเทียมดองครับ นี่ครับเริ่มเป็นน้ำจิ้มไก่แล้วเห็นไหม น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่เสร็จเรียบร้อยครับ ตามด้วยพริกขี้หนู ขิงหั่นซอยลูกเต๋า ผักชี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมข้าวมันไก่พร้อมกับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ นี่ครับเราทำกินเอง นี่เลยครับผม ส่วนที่เป็นเนื้อหนัง ชุ่มๆครับ หยดติ๋งติ๋งติ๋ง
ก็ จะพาท่านผู้ชมไปที่ตลาดนัดคลองถมเพื่อที่จะไปซื้อน่องไก่มาทำ เมนูข้าวมันไก่กินครับ ก็อาจจะเป็น เมนูที่ยุ่งยากใช้เวลาสักหน่อยครับแต่ว่าจะใช้วิธีการ ต้มให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่จะอร่อยก็ ขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มนี่แหละครับผมแต่ว่า น้ำ ต้มไก่ก็จะเอาไปทำ หุงข้าวแต่วันนี้อาจจะไม่หุงข้าวครับใช้ต้มไก่แล้วก็ทำน้ำจิ้ม ไปดูกันครับผม
แดดร้อนต้องใส่หมวก ไปตลาดกันครับผม จะเข้าทางด้านข้างตึก หาร้านไก่สดครับ ได้ขิง ยอด รากผักชี เอาเฉพาะน่องครับไม่เอาทั้งตัว ร้านไก่ชิ้น เอาเอาสามสามน่องครับ
ตามน้องได้ครับผม ตามน้อง
ของครบแล้วครับผม ไปทำ ไก่ต้มน้ำปลาที่บ้านกันโอ้ทำไก่ ข้าวมันไก่ ทำข้าวมันไก่ครับลืมลืม
เอาไว้หายอภันหรอ
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นของวันพฤหัสบดีของวันที่ถ่ายทำครับคือ ทุกวันพฤหัสบดีจะมี ตลาดนัดคลองถมที่อำเภอบ้านไร่วันนี้ผมก็เลยนึกขึ้นได้ที่จะทำเมนู ข้าวมันไก่กินเองครับโดยผมซื้อ น่องไก่มาด้วยกันทั้งหมดสามน่องเหตุที่ซื้อน่องไก่เพราะว่าหนึ่ง เป็นชิ้นส่วนที่มีความนิ่มที่สุดในตัวไก่ครับ ผมก็เลยจะใช้น่องทั้งสามน่องนี้ เครื่องปรุงก็ มีอะไรไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับไปดูด้วยกันว่าเราใช้เครื่องปรุงอะไรบ้าง สลัดต้มไก่แล้วก็ทำ น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ครับแต่ว่า ดันลืม ดันลืมซื้อใบเตยมาครับใบเตยเพื่อที่จะหลับ ต้มตัวนี้ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ทำขายเพียงแต่ว่าเรา มาทำให้เป็นแนวทางถ้าขาดเหลือ สิ่งใดหาเพิ่มได้ ตามพื้นที่ตามสะดวกของเราเองครับผมอันไหนไม่มีก็ มันจะเป็นก็ได้ครับผมไปดูกันครับ นี่ครับ น่องไก่ สามน่อง ผักชี รากผักชี ผงฟ้าไทย ขิง พริกไทยเม็ด มะนาว แล้วก็พริกขี้หนูพริกจินดาแล้วก็ น้ำตาลกรวดครับ อันนี้คือส่วนที่จะ ทำไปต้มแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมี ซีอิ๊วดำหวาน ซอสฝาเขียว แล้วก็เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่ง นี่ น้ำส้มสายชู แล้วก็มีพวก น้ำตาลปี๊บพวกนี้ครับผม เดี๋ยวมา ทำไปด้วยกันครับ เบื้องต้นเราก็มาจุดไฟแรง มาเตรียมต้มไก่ต้มน้ำให้เดือดครับ กระเทียม รากผักชี พริกไทยเม็ดครับ ผงฟ้าไทย น้ำตาลกรวด ต้มให้เดือด หลังจากนั้นค่อยมาใส่ไก่ครับ ใส่เกลือเข้าไปหน่อยหนึ่งครับปลายช้อนชา ปิดฝาต้มน้ำให้เดือด ในระหว่างนี้ให้เราเตรียม ขิงไว้ครับผม ส่วนหนึ่งก็คือ เอาไว้โรยหน้าส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับ โขก โดยการขูด ขูดเปลือก ใช้ช้อนนี่แหละครับ อันไหนที่เป็นแง่แล้วก็หักออก เราก็จะได้ขิง ที่ไม่มีเปลือกครับ เราสามารถหั่นเป็นลูกเต๋าได้ครับ ไม่พอเราสามารถหั่นเพิ่มได้ครับ หลังจากน้ำเดือดได้ที่ ใส่เข้าไปตอนเดือดๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องคนครับไม่ต้องปิดฝา ต้มเปื่อยจนนุ่มครับ เตรียมพริกขี้หนูไว้สำหรับ โรยครับ โรยหน้า ขั้นตอนนี้เรามา เตรียมในการทำน้ำจิ้มครับ ขั้นตอนนี้เราทำน้ำจิ้มได้ครับ เบื้องต้นก็ใส่ กระเทียมดอง พริกจินดา ขิงซอย ลงไปโขลกเข้าด้วยกันครับ บางคนขั้นตอนนี้คือ ใช้เครื่องปั่น แต่เพราะว่าการโขลกด้วย ครกหิน มีความอร่อยกว่าการไปปั่น แต่ว่ายุคสมัยใหม่ ต้องแข่งกับเวลาบางคนทำของขายก็ต้อง เอาไปปั่นครับ ถ้าทำปริมาณเยอะๆก็ทำไปปั่นนี่คือทำกินเอง โขลกให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นใส่ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึก ตะเกียว สูตรหนึ่ง ประมาณสามช้อนโต๊ะ ตะเกียวมีความเค็มอยู่ในตัวครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน เพิ่มสีสันครับ สีก็จะเลือกออกมาประมาณนี้ จะขาดไม่ได้ในเรื่องของ ผงชูรสใส่เข้าไปหน่อย เดี๋ยวจะไม่นัว ตามด้วย น้ำส้มสายชู น้ำกระเทียมดองครับ นี่ นี่ครับเริ่มเป็นน้ำจิ้มไก่แล้วเห็นไหม ชิมรสดูได้ครับ อืมนี่ นี่เลยครับผม น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่เสร็จเรียบร้อยครับ ตามด้วยพริกขี้หนู ขิงหั่นซอยลูกเต๋า ผักชี เสร็จเรียบร้อยครับผม น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ ขั้นตอนนี้ก็ พักไก่ไว้ครับให้เย็น ในส่วนของน้ำที่เหลือนี่คือเราสามารถ เอาไปทำน้ำซุป หรือไม่เราก็ เอาไปทำ น้ำสำหรับ หุงข้าวนะครับหุงข้าวมันไก่ให้ เนื่องจากว่าในนี้จะมีความ ความมันของไก่แล้วก็จะมีรสชาติ สามารถหุงข้าวให้อร่อยฟู เป็นเรียงเม็ดเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมข้าวมันไก่พร้อมกับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ข้าวมันไก่ พร้อม น้ำจิ้มรสเด็ดครับ เดี๋ยวมาทดลอง ผ่าไก่แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มดูนะครับ นี่ครับเราทำกินเอง โอ้โห บางคนก็ชอบ ส่วนที่เป็นเนื้อหนังครับ นี่เลยครับผม ส่วนที่เป็นเนื้อหนัง ชุ่มๆครับ หยดติ๋งติ๋งติ๋ง เด็ดๆครับ